เออร์ลิงบราวน์ ฮาแลนด์สนใจจะย้ายสู่ Liverpool เพื่อร่วมงานกับเดอะค็อป ทำไมต้องแพ้เจาะ 5 ประเด็น Liverpool แพ้คาบ้านต่อ chelsea หงส์แพ้ในรัง 5 เกมติดครั้งแรกของสโมสรกันเลยทีเดียว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ที่ผมทางเซนต์นักข่าวของทาง Sky Sports ได้ออกมาบอกในรายการข่าวกีฬาของทางช่อง Sky Sports มาว่าเขาเขียนชื่อเออร์ลิงบราวน์ ฮาแลนด์มีความคิดและสนใจที่จะย้ายไปร่วมทีม Liverpool ด้วยเช่นเดียวกันเพราะเขาคนนี้อยากเล่นฟุตบอลภายใต้การนำทีมของทางเจอร์เก้นคล็อปหลังจากที่มีข่าวออกมาจากทางเอเจนต์ส่วนตัวของเขาเมื่อวันนี้ว่าทาง Liverpool นั้นได้ติดต่อตามหาตัวของเขาเนี่ยเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการจะย้ายเออร์ลิงบราวน์ ฮาแลนด์ไปสู่ทีมแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ โดยทาง Liverpool นั้นถูกมองว่าเป็นเต็ง1ใน4สโมสรยักษ์ใหญ่ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะต่อจากทาง chelsea แมนยู และก็แมนซิตี้ที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังที่จะต้องการดึงตัวเออร์ลิงบราวน์ ฮาแลนด์คนนี้ไปร่วมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยในเวลานี้นั้นฮาแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นกองหน้าที่เนื้อหอมมากที่สุดในยุโรปคนหนึ่งเลยก็ว่าได้หลังจากที่มีสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งยุโรปนั้นต่างกำลังพากันรุมแย่งตัวโดยฮาแลนด์คนนี้มีค่าสัญญาอยู่ที่ประมาณ 66 ล้านปอนด์แต่เงื่อนไขนี้จะเปิดใช้งานหลังจบฤดูกาลหน้าแต่เชื่อได้เลยว่าคงจะไม่มีสโมสรไหนยอมที่จะรอซื้อตัวเขาในปีหน้าอย่างแน่นอนและซัมเมอร์ที่จะถึงนี้น่าจะมีทีมที่ยอมทุ่มค่าตัวมหาศาลเพื่อจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมอย่างแน่นอนครับ โดยทางด้านเซนต์นักข่าวทาง Sky Sports ได้กล่าวมาว่าในเวลานี้ตัวของเขาเชื่อมาว่า Liverpool นั้นคงไม่กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องเงินอีกต่อไปแล้วเพราะมันถึงเวลาที่เขานี่ต้องทุ่มเงินเพื่อจะซื้อนักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมได้แล้วในเวลานี้โดยในอดีตที่ผ่านมา Liverpool นั้นเคยทุ่มเงินกว่า 150 ล้านปอนด์เพื่อจะซื้อกองหลังและก็ผู้รักษาประตูอย่างเฟอร์จิล ฟานไดค์และก็อลิสันเบเกอร์มาร่วมทัพแบบที่สโมสรไม่ได้สะเทือนถึงเรื่องการใช้จ่ายเลยแม้แต่นิดเดียวและผมก็เชื่อมาว่าความสัมพันธ์ที่ดีของเจอร์เก้นคล็อปนั้นกับอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะมีส่วนช่วยเหลือเขาบ้างในเดี๋ยวนี้ไม่มากก็น้อยโดยเชื่อกันว่าถ้าหากเออร์ลิงบราวน์เนี่ยย้ายสู่ Liverpool จริงเขาก็จะเข้ามาแทนที่ของโรเบโต ฟิมิโนซึ่งผมคิดว่ามันมีความเป็นได้อยู่นะ โดยตอนนี้ทางตัวผมนั้นมีความเชื่อมั่นมาว่าทางเออร์ลิงบราวน์ ฮาแลนด์คนนี้มีความสนใจจะย้ายไปร่วมงานกับทางเจอร์เก้นคล็อปเช่นเดียวกันเพราะนั่นตัวของเขาเชื่อมาว่าคล็อปนั้นสามารถปั้นตัวเขาเนี่ยให้กลายเป็นนักเตะระดับโลกได้อย่างแน่นอนอีกทั้ง Liverpool ก็เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ทีมหนึ่งในยุโรปและก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานซึ่งน่าจะทำให้ตัวของฮาแลนด์คนนี้มั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าถ้าหากเขาเนี่ยตัดสินใจเลือก Liverpool ไปแล้วนั้นมันจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างแน่นอน โดยในเวลานี้ใครจะมองว่า Liverpool ไม่มีเงินหรือไม่มีความสามารถเพียงพอในการคว้าตัวฮาแลนด์มาร่วมทัพได้นั้น ซึ่งผมก็อยากจะบอกตรงนี้เลยว่าการที่พวกเขาประหยัดและไม่ใช้จ่ายเงินมากมายในช่วงที่ผ่านมานั้น ก็ไม่ได้แสดงมาว่า Liverpool ไม่มีเงิน แต่ผมมองว่า Liverpool มองไปที่ดีลที่สมเหตุสมผล และก็ใช้จ่ายเงินเท่าที่จำเป็นซะมากกว่า แต่ถ้าถึงเวลาต้องทุ่มเงินมหาศาลเพื่อซื้อนักเตะ พวกเขาจะต้องมีเงินสำหรับทำเรื่องเหลือเชื่อนี้ได้อย่างแน่นอน เพราะถ้าคนไม่มีเงินติดตัว เขาจะไม่กล้าเข้ามาเล่นกับดีลใหญ่ระดับโลกแบบนี้ ซึ่งผมก็เชื่อแบบนั้น Liverpool ทำให้สาวกเดอะค็อปได้ยิ้มอย่างมีความสุขกันอีกครั้ง แต่ว่าแค่แป๊บเดียวเท่านั้น ตอนนี้พวกเขาต้องกลับมาอมทุกข์กันอีกครั้ง เพราะเกมล่าสุดเปิดรังแอนฟิลด์พ่ายแพ้ต่อ chelsea ไป 0-1 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาส่งผลให้ตอนนี้ทีมร่วงไปอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนเป็นที่เรียบร้อย สิ่งเดียวที่ทำให้แฟนบอลเดอะเรดยังพอยิ้มได้บ้างนั่นก็คือ การได้เห็นฟาบินโญและก็เดียโก้โชตากลับมาลงสนามกันอีกครั้ง ส่วนที่เหลือมีแต่ทุกข์กับเศร้า เพราะทีมยังคงเล่นไม่ได้แบบไม่ดุดัน ที่สำคัญเกมรุกยังขาดจินตนาการในการสร้างสรรค์เกม โดยความพ่ายแพ้ในเกมนี้นอกจากจะทำให้ทาง Liverpool แพ้ในบ้าน 5 แมตช์ติดต่อกันเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรแล้ว ยังทำให้โอกาสในการทำอันดับไปลุ้นติดท็อปโฟร์ของพวกเขาเนี่ยเริ่มห่างไกลขึ้นอีกครั้ง โดยเรามาดูกันดีกว่าเริ่มจากข้อที่ 1 กันก่อนนะฮะ แวนเนอร์สร้างปัญหากับทาง Liverpool ตลอดเลยนะ โดยทางโทมัสทูเคิลตัดสินใจให้โอกาสติโมแวนเนอร์ลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยการจับเขาเนี่ยยืนกองหน้าคนเดียวและผลงานนักเตะสามารถตอบแทนความไว้วางใจของบอสคนนี้ได้เป็นอย่างดี และก็เกือบจะยิงประตูได้ด้วยอีกครั้ง แวนเนอร์สามารถขู่แนวรับของทางหงแดงได้ตลอด โดยเขาใช้ทักษะและก็ความสามารถเฉพาะตัวในการฉีกแผงแบ็กโฟร์เจ้าบ้านได้อยู่ตลอดหลายครั้ง ที่สำคัญยังมีโอกาสได้ทดสอบความหนึบของอลิซงเบเกอร์ของเรากันอีกด้วย นอกจากนี้หัวหอกทีมชาติเยอรมันรายนี้ยังโชว์ความเร็วในการวิ่งฉีกกองหลังก่อนที่จะแตะหลบนะฮะอลิซงเบเกอร์เข้าไปส่งบอลซุกก้นตาข่าย แต่น่าเสียดายที่จังหวะดังกล่าวนั้น VR จับได้ว่าเขาคนนี้ล้ำหน้าเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ผลงานของแวนเนอร์ทำให้ทางฟาบินโญกับทางโอซานคาบักนั้น ไม่รู้ว่าจะเปิดตำราพิชัยยุทธรับมือกับเขายังไง เพราะความเร็วของนักเตะรายนี้เป็นเรื่องยากที่จะจัดการได้จริงๆ ต้องยอมรับมาว่าหากวันนี้เทพแห่งโชคอยู่ข้างๆแวนเนอร์คงจะมีชื่อบนสกอร์บอร์ดอย่างน้อย1ประตูอย่างแน่นอน เจ้ามาข้อที่ 2 ฟาบินโญโชต้ากลับมาได้แล้ว แม้ว่าฟอร์มของหงแดง Liverpool ยังคงย่ำแย่อย่างต่อเนื่องก็ตามที แต่สิ่งที่ทำให้ทางเจอร์เก้นคล็อปยิ้มได้บ้างนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นการที่ได้เห็นฟาบินโญและก็ดิโก้โชต้ากลับมาฟิตสมบูรณ์แบบในการลงสนามช่วยทีมกันอีกครั้ง โดยกองกลางทีมชาติบราซิลคนนี้กลับมาประจำการตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจำเป็นกันอีกครั้ง หลังจากไม่ได้ช่วยในช่วงที่ผ่านมา โดยการลงทำหน้าที่เป็นตัวจริง แม้ว่าจะดูติดๆขัดๆไปบ้างก็ตามที แต่อย่างน้อยๆเกมรับของทางหงแดงยังพออุ่นใจได้บ้างนะ แม้ว่าในจังหวะที่เสียประตูฟาบินโญ่คนนี้อาจจะมีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบ เพราะเขาไล่ตามเมสันเมาส์ไม่ทันจึงทำให้หัวหอกอนาคตไกลรายนี้ มีพื้นที่ลากบอลแถวเขตโทษก่อนจะยิงปั่นโค้งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่าย แต่ภาพรวมถือว่าฟอร์มของเขาเนี่ยช่วยทำให้เกมรับของ Liverpool นั้นค่อนข้างจะแน่นขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนโชต้านั้นได้ลงเล่นในครึ่งหลังก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ ในความผิดหวังของสาวกเดอะคล็อปเนี่ย เพราะการได้เห็นเขาลงสนามด้วยร่างกายที่ฟิตเต็มร้อยทำให้เกมต่อไปพวกเขาจะมีเกมรุกที่หลากหลาย กว่าการที่จะมีแค่โรเบโต ฟิมิโน ซาดิโอ มาเน่ และก็ Mohamed Salah เท่านั้น นอกจากนี้ดาวเตะชาวโปรตุเกสจะกดดันสามประสานหินเหล็กไฟ ที่ต้องงัดฟอร์มเก่งออกมาให้จงได้ เพราะหากคนใดคนหนึ่งยังทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง แบบนี้โอกาสที่จะต้องไปนั่งตบยุงเป็นตัวสำรองก็มีถมเถไป จะมาข้อที่ 3 chelsea เล่นเด่นทุกตำแหน่งโดยเฉพาะเกมรับ โดยผลงานชิ้นโบแดงในเกมที่แอนฟิลด์ต้องยกเครดิตส่วนหนึ่งให้กับทางทูเคิลที่วางหมากมาจัดการเจ้าบ้านได้เป็นอย่างดี โดยตั้งแต่ด้านหน้ากองกลางและก็แนวรับทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบไปหมดเลย เพราะหงแดงแทบจะหาโอกาสในการเจาะเข้าทำประตูไม่ได้เลยสำหรับจุดเด่นที่โดดเด่นที่สุดของทางสิงห์สงคราม chelsea ในแมตช์นี้ก็คือแนวรับของพวกเขา เพราะทั้งซาร่า มาเน่ และก็ฟิมิโนไม่สามารถแผงฤทธิ์อะไรได้เลย ทุกครั้งที่ทั้ง 3 คนบุกเข้ามาก็ทำได้แค่เลี้ยงบอลไปมาเท่านั้น และสุดท้ายต้องคืนหลังไป หรือไม่ก็โยกเข้าไปในเขตโทษ ซึ่งเซซ่า อัสลิโกต้า อันเดส คริสเตนเซน และก็อันโตนิโอ รูดิเกอร์เก็บกินเรียบวุฒหมดเลย ยิ่งตอนนี้คล็อปนะฮะเปลี่ยนซาร่าออกแล้วก็โยกมาเน่มาเล่นฝั่งขวาสถานการณ์ยิ่งแย่หน่อยนะ เพราะดาวเตะชาวเซเนกัลคนนี้ไม่สามารถต่อกรกับทางลูดิเกอร์ได้เลย ทุกครั้งที่ทั้งคู่เจอกันสุดท้ายดาวเตะทีมชาติเยอรมันจัดการได้ตลอดเลยนะต้องยอมรับมาว่าทั้งรูดิเกอร์และก็คริสเตียน อีริกเซนทำผลงานได้โดดเด่นจริงๆและจัดการเกมบุกของทาง Liverpool จนไม่สามารถหาพื้นที่เข้าไปเจาะในเขตโทษได้เลย จะมาข้อที่ 4 งานนี้ชัยชนะในแอนฟิลด์มันช่างยากลำบากซะเหลือเกินแอนฟิลด์เคยได้ชื่อมาว่าเป็นป้อมปราการที่บรรดาทีมเยือนนะฮะหวาดหวั่นซะเหลือเกิน โดยเฉพาะในยุคของคล็อปเนี่ยพวกเขาเคยสร้างประวัติศาสตร์สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นในเกมลีกมานานกว่า 3 ปี โดยสถิติไม่แพ้ใครเลย 68 แมตช์หลังจากที่สถิติที่ยาวนานยิ่งกว่าวิ่งมาราธอนในบ้านของตนเอง แต่ตอนนี้หงแดงนั้นกลายเป็นทีมที่ควานหาชัยชนะไม่เจอในสนามเหย้าแล้วดังที่พวกเขาเนี่ยก็เล่นที่เมกะลูกหนังที่เดิม เพียงแค่ไม่มีสาวกเดอะค็อปเข้ามาส่งเสียงกระตุ้นเท่านั้น โดยแมตช์พ่ายกับทาง chelsea ในเกมล่าสุดทำให้พวกเขาเนี่ยแพ้รวดเรียบวุฒในแอนฟิลด์ 5 นัดติดต่อกัน และยังเป็นครั้งแรกหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรกันอีกด้วย และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะฮะผมท็อปฟอร์มคงจะไม่พอสำหรับทาง chelsea ชัยชนะของทาง chelsea ในเกมนี้นอกจากจะทำให้พวกเขาเนี่ยกลับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนแล้ว แต่หากมองจากคะแนนในเวลานี้สิงห์คราม chelsea มีแต้มตามหลังเลสเตอร์ซิตี้อันดับ 3 และก็แมนยูไนเต็ดอันดับ 2 ไม่กี่คะแนนเท่านั้น โดยทีมของกุนซือโทมัสทูเคิลของตามเดอะฟ็อกเนี่ยอยู่ที่ 3 คะแนน และก็เรดเดวิล4แต้ม จากโปรแกรมที่เหลืออีก 11 เกมแน่นอนว่าพวกเขามีสิทธิ์ที่จะเดินหน้าเก็บคะแนนแซงหน้าทั้ง 2 ทีมได้ไม่ยากเย็นมากมายสักเท่าไหร่นัก Liverpool เจอกับสถิติไม่น่าจดจำหลังแพ้กับ chelsea คาบ้านไป 0-1 ทำให้ทีมแพ้เกมลีกในบ้าน 5 เกมติดต่อกัน เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร โดยเมสันเมาท์พังประตูเดียวของเกมให้กับทางสิงห์บลูเก็บ 3 แต้มกลับบ้านพร้อมขยับขึ้นมารั้งอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนสำเร็จ ส่วน Liverpool อยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนนั่นเอง จากความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้ทางหงส์แดง Liverpool นั้น มีปัญหาในรังกันอีกครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นเกมที่ 5 ต่อกัน หลังก่อนหน้านี้ก็แพ้เบิร์นลีย์ไบรตัน และก็แมนซิตี้ และก็เอเวอร์ตันมาแล้ว ทำให้นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ที่ทีมแพ้ 5 เกมติดในบ้านกันอีกด้วย โดยเกมถัดไปทีมจะลงเล่นในบ้านกันอีกครั้ง โดยรับมือการมาเยือนของฟูลแลม ตามด้วยการเจอกับทางไลป์ซิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และจะได้เล่นในลีกกันอีกครั้งที่แอนฟิลด์เจอกับทางแอสตันวิลล่าก่อนจะพักเบรกทีมชาตินั่นครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ